สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษประจำวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ใครถูกหวยรัฐบาลก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับไม่ว่าซื้อเลขอะไรซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็ตามครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับใครเล่นหุ้นวันนี้คงจะรวยนะครับคงจะรวย เพราะมาเกือบทุกหุ้นครับยกเว้น จีน ไต้หวัน <laughs> ครับ ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้สำหรับ3รัฐนะครับก็ลุ้นกันไปเบาๆแล้วกันครับถือว่าเป็นรอบแรกครับอังกฤษเมื่อวันศุกร์เด่นเด้งบนล่างนะครับเจาะไม่มาครับลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกัน อย่าลืมครับรอบแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ ใครชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดครับกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 00 43 40 83 80 23ครับ แถมครับ19ครับผม100มา3ครับ100มา3ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ อังกฤษกับเยอรมัน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเวลาเปิดเวลาปิดครับน่าจะล่าช้าไป1ชั่วโมง น่าจะรวมเยอรมันน่าจะรวมดาวโจนส์ด้วยเพราะทางฝั่งยุโรปจะเริ่มเข้าฤดูหนาว จะ ฤดูหนาวจะ ยืดไป1ชั่วโมงครับนะครับ น่าจะใช่ดาวโจนส์ก็คืนนี้ก็น่าจะดึก สามทุ่มครึ่ง ผมว่าน่าจะเปิดนะครับ ทำให้ง่วงนอนอีกแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับรวยๆครับ